จะไปติดตามเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สองแล้วเนี่ยนะคะที่เจ้าหน้าที่ยังคงกระชับวงล้อมบังคับใช้กฎหมายเจรจาให้คนร้ายเนี่ยออกมามอบตัวโดยตั้งแต่เช้าก็ยังมีคงการยิงปะทะเป็นระลอกกันอยู่แล้วก็พบคนร้ายเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามคนแบ่งเป็นสองชุดเนี่ยนะคะหลบซ่อนตัวอยู่ในบริเวณป่าละเมาะกลางทุ่งนาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บแต่ยังคงยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องค่ะพลตรีปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกอรมนภาคสี่ก็บอกด้วยนะคะว่าพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติด้วยความระมัดระวังลดความเสี่ยงในการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ให้จับเป็นค่ะนำตัวคนร้ายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปรับแผนเข้ากระชับวงล้อมนะคะแล้วก็ส่งชุดเข้าไปเจรจาให้กลุ่มคนร้ายที่ยังหลงเหลือซึ่งคาดว่ามีอยู่ประมาณสามคนเนี่ยให้ยอมมอบตัวโดยปฏิบัติการทุกอย่างตามขั้นตอนตามกฎหมายและนอกจากนี้แม่ทัพภาคที่สี่ก็เน้นย้ำให้ทุกหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่เฝ้าระวังพื้นที่เพื่อป้องกันการตอบโต้กลับของกลุ่มคนร้ายด้วยแล้วก็ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตามแนวทางสันติวิธีนะคะสำหรับประชาชนที่อยู่บริเวณรอบนอกเจ้าหน้าที่ก็ได้กันออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยได้มั่นใจในการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ค่ะ